สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน นับถอยหลังการล่มสลาย YG หลังจากลบภาพโปรไฟล์เดี่ยวสมาชิก Big Bang และ Blackpink ทิ้งเกลี้ยง โดยไม่มีการประกาศ YG Entertainment ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 ยักษ์ใหญ่ของ K-POP ก็ลบชื่อสมาชิก Big Bang และ Blackpink ออกจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ เมื่อการเดินทางแต่ละครั้งของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นซูเปอร์สตาร์ K-POP เหล่านี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้นอกบริษัท แล้วเกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันนี้ และนั่นหมายความว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของ YG Entertainment หรือเปล่า YG Entertainment ลบรายชื่อสมาชิก Big Bang และ Blackpink ออกจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการอย่างเงียบๆ มีรายงานว่าตำนาน K-POP ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 2 กลุ่มของ YG Entertainment ได้หายไปจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัท เมื่อวันที่ 11 มกราคม แฟนๆ สังเกตเห็นว่าหน้า artist ของ YG Entertainment ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ดูเหมือนว่าจะว่างเปล่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าบริษัทได้ลบชื่อสมาชิก Blackpink ทั้งหมด ได้แก่ เจนนี่ โรเซ่ จีซู และลิซ่า ออกจากรายชื่อศิลปินของเว็บไซต์ นอกจากสมาชิก Blackpink แล้ว YG ยังได้ลบกลุ่ม K-POP ในตำนาน Big Bang และสมาชิกทั้งหมดออก การลบออกครั้งนี้ดำเนินการหลังจากที่สมาชิก Blackpink ตัดสินใจลาออกจากบริษัท โดยตัดสินใจที่จะอยู่กับ YG เพียงเพื่อกิจกรรมของ Blackpink เป็นกลุ่มเท่านั้น เจนนี่ตัดสินใจเปิดค่ายเพลงของตัวเอง Odd Atelier ขณะที่มีรายงานว่าจีซูได้จับมือกับพี่ชายของเธอ เพื่อสร้างเอเจนซี่ใหม่ของเธอเอง ในขณะเดียวกันลิซ่าก็ประสบความสำเร็จด้วยกิจกรรมเดี่ยวของเธอ และสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกอย่างอิสระ สมาชิกคนเดียวที่หลายคนคิดว่าจะต่อสัญญากับ YG Entertainment คือโรเซ่ อย่างไรก็ตามการอัปเดตล่าสุดแสดงให้เห็นว่าแม้แต่โรเซ่ก็ยังตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับ YG Entertainment แต่ขณะที่เธอกำลังเตรียมการคัมแบ็กเดี่ยวโดยร่วมมือกับดารามากมายในวงการเพลง รวมถึงรอนเฟย์ CEO และประธานบริษัทโคลัมเบียเรคคอร์ดและโปรดิวเซอร์เพลงต่างประเทศอีกหลายราย แล้วเกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันนี้ มันหมายความว่ายุคสมัยของ YG Entertainment กำลังจะล่มสลายในที่สุดใช่ไหม จากการที่ชื่อของพวกเขาค่อยๆหายไป ในที่สุดก็กลายเป็นทางการ สมาชิก Blackpink ทุกคนตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาของตนเอง แม้ว่าพวกเขาจะสานต่อมรดกของพวกเขาในฐานะ Blackpink แต่ตอนนี้สมาชิกมีอิสระที่จะเดินตามความฝันของพวกเขา โดยไม่ต้องจัดการกับห่วงโซ่และระบบที่ซับซ้อนของบริษัท สำหรับ Big Bang แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจนถึงจุดนี้ แต่ก็มีการคาดการณ์ว่า Big Bang กำลังทำงานเพื่อเรียกร้องสิทธิและกิจกรรมของตนเอง การประกาศลาออกจากวงการของท็อปและเรื่องอื้อฉาวที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ของซึงรีทำให้ตอนนี้ Big Bang มีสมาชิกที่ยืนหยัดได้เพียง 3 คนเท่านั้นได้แก่ G-Dragon แทยัง และซึงรี สมาชิกแต่ละคนได้รับความนิยมไปทั่วโลกในสาขาของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลหรือภายใต้ชื่อของ Big Bang ดังนั้นเช่นเดียวกับที่เกิดกับ GOT7 และ Infinite Big Bang อาจจะทำงานเบื้องหลังเพื่อเรียกร้องสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าของตนเอง ท้ายที่สุดเห็นได้ชัดว่าสิทธิ์ของ YG Entertainment ในตำนาน K-POP กำลังจะสิ้นสุดลงในปีนี้เช่นกัน แล้ว YG จะเป็นอย่างไร หลังจากสูญเสียวง K-POP ในตำนานที่สุดของพวกเขาไป การครองอำนาจของบริษัทในอุตสาหกรรม K-POP จะสิ้นสุดลงในเร็วๆนี้หรือไม่ พวกเขาจะอยู่รอดได้เพียงลำพัง โดยอาศัย Baby Monster มือใหม่คนใหม่ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แม้ว่าจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเพียงเล็กน้อยก็ตามหรือไม่ สงกรานต์สารภาพครั้งแรก ไม่โสด ตาดีจับโป๊ะคบหมายนภัสสิจริงไหม สงกรานต์เปิดใจไม่โสด รักครั้งใหม่อยู่ด้วยแล้วโพสิทีฟพร้อมจับพิรุธสาวคนใหม่ ใช่หมายนภัสสิหรือไม่ นับเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่โลกออนไลน์ปักหมุดรอคอย กับการเปิดตัวหวานใจคนใหม่ของดาราสาวชื่อดัง มายนภัสสิสุรวรรณหรือมายอุทัยทิพย์หลังจากโพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง TikTok อวดโมเมนต์หวานๆแต่ยังไม่ยอมให้แฟนคลับเห็นหน้าตาฝ่ายชายสักทีขณะเดียวกันหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ถูกจับจองว่ากำลังคบหาดูใจกับนักแสดงสาวก็ได้เผยสถานะหัวใจออกสื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สงกรานต์เปิดใจครั้งแรกผ่านรายการซุปตาพาตะลุยโดยมีนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรซึ่งช่วงหนึ่งของการพูดคุยนิกกี้ได้ถามถึงสถานะหัวใจว่าอีกฝ่ายโสดหรือไม่ก่อนที่หนุ่มสงกรานต์จะเขียนลงบนกระดานว่าไม่โสดแล้วทำเอาพิธีกรสายฮาถึงกับหลุดร้องอุ๊ยออกมาในทันที จากนั้นหนุ่มนิกกี้ก็ได้ถามต่อว่านานหรือยังลูกพี่ ทางด้านทายาทโบนันซ่าหุ่นล่ำก็เปิดให้ฟังทันทีว่าสักพักแล้วครับอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆชิลๆดีกว่าไม่อยากเป็นข่าว ส่วนถ้าถามว่าเจอกันได้ยังไงเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าเจอกันตอนไปตีกอล์ฟด้วยและอีกฝ่ายเป็นเพื่อนของรุ่นน้องฝ่ายหญิงก็มี mindset ที่ดีอยู่ด้วยแล้วมัน positive แถมยังชอบอะไรที่คล้ายๆกันอีกด้วยขณะเดียวกันก่อนหน้านี้นักสืบโซเชียลที่ทำหน้าที่กองเชียร์กีฬาหัวใจระหว่างหนุ่มสงกรานต์กับสาวมายก็พยายามเชื่อมโยงว่าทั้งสองฝ่ายกำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือไม่ ก่อนจะมีคนตาดีแอบเห็นใน IG ของทั้งคู่ที่โพสต์ภาพคล้ายอยู่ในสถานที่เดียวกันเล่นกับลูกสิงโตเหมือนกัน แม้จะยังไม่มีคำยืนยันว่าไปด้วยกันหรือไม่แต่ก็ทำเอาหลายคนฟินจิกหมอนทันที อย่างไรก็ตามคงต้องจับตามองกันต่อไปว่าหนุ่มสงกรานต์ที่ขณะนี้ไม่โสดอีกแล้วกำลังปลูกต้นรักกับดาราสาวอยู่จริงหรือไม่ ปีนี้หน้าตาต้องได้แบบนี้พจน์อานนท์เปิดภาพใบหน้าหล่อใสกิ๊กในฝัน เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อศัลยกรรมไปแล้วสำหรับผู้กำกับชื่อดังพจน์อานนท์หรืออานนท์มิ่งขวัญตาซึ่งตลอดปี 2566 ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ลัดฟ้าไปกับเกาหลีใต้เพื่ออัพหน้าบอกทั้งออกมาอัปเดตใบหน้ามาให้กับแฟนๆได้ชมผ่านอินสตาแกรมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดพจน์อานนท์ก็ออกมาโพสต์ภาพใบหน้าหล่อเหลาใสกิ๊กอย่างกับโอปป้าซึ่งเป็นภาพที่ตนเองตั้งใจไว้ว่าปีใหม่ 2567 นี้ใบหน้าจะต้องได้ตามนี้โดยออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยแคปชั่นว่าปีนี้หน้าตาต้องเป็นแบบนี้ปรึกษาหมอไว้แล้วที่เกาหลี นนกุลเปิดใจหน้าที่สำคัญอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ทำด้วย passion ไม่นอยถูกว่าไม่เหมาะสม เป็นหนุ่มฮอตที่ปังทั้งเรื่องงานและความรักสำหรับนนกุลชานนท์สันตินธรกุลที่ล่าสุดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์โดยเมื่อเจ้าตัวได้มาร่วมงานเปิดนิทรรศการ Home Film in Interactive Exhibition by สมกร X I Double Field ที่สยามเซ็นเตอร์ก็ได้เปิดใจถึงการมารับหน้าที่สำคัญในครั้งนี้ว่าถามถึงการที่ได้รับตำแหน่งแต่งตั้งให้เป็นอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์ก็อยากจะชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันกับการเป็นอนุกรรมการก่อนอื่นเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการเฉพาะด้านภาพยนตร์ซึ่งจริงๆหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามีอำนาจหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากแต่จริงๆผมอยากจะบอกเลยว่าเปล่าเลย ในอำนาจหน้าที่ของอนุกรรมการ เป็นแค่เหมือนคนที่รับผิดชอบในอาชีพนั้นๆ มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพนั้นๆ เข้าไปเพื่อที่จะเสนอไอเดีย เสนอโครงการ เสนอนโยบาย หรือมีปัญหาใดๆ ก็ร่วมกันเสนอแก้ไขมากกว่า แล้วถึงจะส่งเรื่องเข้าคณะกรรมการอีกทีหนึ่ง เพื่อรับการพิจารณา หลังจากที่เข้าประชุมมาเป็นยังไงบ้าง ดีครับ ส่วนตัวผมมองว่าเราได้เข้าไปหาความรู้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อมูลใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน ผมว่ามันว้าวเหมือนกัน แล้วตื่นเต้นไหม พอเหมือนเรามีประสบการณ์การร่วมงานกับพี่ๆสมาคมนักแสดงมาอยู่แล้ว เลยรู้สึกว่าการที่เราเข้าไปเพื่อคอมเมนต์ เพื่อเสนอไอเดีย ก่อนจะได้รับตำแหน่ง เราก็ทำหน้าที่อย่างนี้อยู่แล้ว ตอนนี้ได้รับตำแหน่ง เราก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีความกดดันอะไรสักเท่าไหร่ แล้วเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตอนไหน ผมเริ่มเข้ามาค่อนข้างหลังๆ ตอนที่เข้ามาเหมือนหลายๆโครงการ หลายๆไอเดียที่รุดหน้าไปมากแล้ว ผมเข้ามาก็เหมือนกับเป็นการรับข้อมูลมากกว่า และคอมเมนต์บางคอมเมนต์เท่านั้น และถ้าเราเพิ่มเติมตรงนี้เข้าไป จะสมบูรณ์ขึ้นใหม่เท่านั้นเอง แล้วอยากผลักดันอะไรบ้าง ผมอยากทำหลายอย่างมาก แต่ว่าไอเดียใหญ่ๆ ก็คงจะเป็นการยกระดับคุณภาพวงการบันเทิง แล้วก็เหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ไปอีกว่า 10 ปี 20 ปีข้างหน้า ผมอยากให้เวลาที่นักแสดง หรือศิลปินบ้านเราไปร่วมงานที่ต่างประเทศ แค่อยากรู้สึกว่าได้รับเกียรติจากเรา หรือถ้าศิลปินหรือนักแสดงต่างประเทศ มาร่วมรายการที่บ้านเรา ก็อยากให้เขารู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานในบ้านเรา นี่เป็นคอนเซปต์ที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้น ผมมองว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ ก็แปลว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมของเราต้องแข็งแรงมากๆ และเป็นที่ยอมรับทางสากล แล้วตำแหน่งนี้จะต้องมีการเข้าประชุมทุกอาทิตย์ไหม หรือว่าต้องทำอย่างไง ไม่มีเวลาที่แน่นอนครับ แต่แน่นอนว่าเขาต้องบอกล่วงหน้า ถ้าว่างก็เข้า ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้เข้า แต่ส่วนใหญ่อนุกรรมการทุกคนเป็นจิตอาสามา ทุกคนก็จะเข้าใจกันและกันว่า มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าทุกคนก็จะมี passion ในการที่จะพัฒนาวงการมากๆ ฉะนั้นก็จะสละเวลามาร่วมประชุมให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วครับ แล้วมีกำหนดระยะเวลาใหม่ว่ากี่ปี วาระที่อยู่ในตำแหน่งนี้ อันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันครับ ถามถึงมีคอมเมนต์บางส่วนบอกว่านนกุลไม่เหมาะสม ก็เข้าใจและขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็น แต่ผมรู้สึกว่าพอทุกคนเป็นจิตอาสา พอเป็นอนุกรรมการด้านภาพยนตร์ ทางรัฐก็จะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่จะควรได้รับความเห็นของวิชาชีพ ให้หลากหลายแขนงมากที่สุดในวงการบันเทิง ด้านภาพยนตร์ก็ควรจะมีผู้กำกับด้านเขียนบท โปรดิวเซอร์ นักแสดง เพราะฉะนั้นอนุกรรมการด้านภาพยนตร์ มีนักแสดง2คนคือพี่ณัฐ ณัฐกิจจริต และผม นอกจากอนุกรรมการทั้งหมด 22 คน เมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนแล้ว ผมก็รู้สึกว่าเหมาะสม ส่วนเรื่องอายุหรือวัยวุฒิก็หลากหลายความเห็นครับ แต่ส่วนตัวผมมี passion มากๆ ในการที่จะช่วยเหลือครับ แล้วไม่ได้หน่อยใช่ไหม ผมเข้าใจได้ครับ ไม่ได้หน่อยอะไร ผมมองว่าผลประโยชน์ที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับวงการบันเทิงไทยเรา มันมากกว่าที่จะมาห่วงคอมเมนต์เหล่านี้ ในใจคิดว่าอีกกี่ปีอุตสาหกรรมบันเทิงบ้านเราจะเปลี่ยนแปลง ผมมองว่าถ้าจะให้เกิดความเคยชินจนทั่วโลกยอมรับ สุดท้ายแล้วน่าจะเป็นเวลา 10-20 ปี มันต้องวางแผนระยะยาว ไม่ใช่ว่า 3-4 ปี คือมันต้องได้รับการยอมรับจากสากลโลก นั่นถึงเท่ากับว่าซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้น ถ้าเขาให้อยู่ต่อก็จะอยู่หรือเปล่า ก็ตราบใดที่ไม่ว่าใครก็ตาม จะทางรัฐหรือเอกชนก็ตาม ถ้าเกิดอยากมีส่วนร่วมพัฒนาใดๆ แล้วถ้าเกิดอยากได้ความช่วยเหลือจากผม หรือจากท่านใดก็แล้วแต่ ผมว่าทุกคนก็ยินดีจะช่วยอยู่แล้วครับ ไม่ว่าความเชื่อของคุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม ไฝเงินล้านที่ใครก็อยากมี ลิซ่า fever ของจริง ไฝมหาเสน่ห์ที่ดาราตัวแม่ยังต้องไปสักตาม นักแสดงสาวอุ้มลักขณาอีกหนึ่งตัวแม่เรื่องของสายมู เพราะล่าสุดเจ้าตัวถึงขั้นไปสักไฝเสริมดวง ในตำแหน่งเดียวกับที่ลิซ่า blackpink และยาย่าอุรัสยา ซึ่งเป็นไฝที่อยู่ตรงกลางคอ เป็นไฝมงคลเสน่ห์แรง มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทอง มีคนอุปถัมภ์ไม่มีวันอับโชค อุ้มเล่าให้ฟังในรายการเคาะโต๊ะ EP 22 ว่า ไฝลิซ่า ไฝยาย่า ตั้งแต่สักอันนี้นะ เงินเข้าไม่หยุด เงินงานเข้าแบบจุดๆๆนี่เพิ่งสักนะ อุ้มกล่าวเสริมด้วยว่าสักผิดตำแหน่งไม่ได้ ห้ามผิดตำแหน่งนะ ต้องอยู่ตรงนี้นะ มันจะเอียงนิดนึงมันก็เป็นความเชื่อ และมันก็เป็นความชอบ ถ้าใครไม่ได้ชอบในเรื่องของการที่จะมีอะไรบนใบหน้า บางคนชอบเกี้ยงเกี้ยงก็ไม่ต้องไปทำ แอปสงกรานต์ร่วมเฟรมเกาะขอบเวทีเชียร์ปีใหม่เดินเปิดรันเวย์ปู่ไพวงษ์ยิ้มไม่หุบ สดใสกันแบบทั่วหน้าแม้อากาศจะไม่อำนวยแต่อบอวลไปด้วยความน่ารักของเหล่าบรรดาเด็กๆที่มาในชุดสบายๆหล่อสวยเดินโชว์ skill ความสดใสสมวัยบนรันเวย์ต้อนรับวันเด็กเซ็นทรัลโรบินสันชิลเดรนเดย์ณ My Little World ชั้น 6 เซ็นทรัลชิดลมโดยมีครอบครัวสุด cute ขวัญใจคนไทยทั้งชาติอย่างพ่อบีมแม่ออยที่ขนกันมายกครัวไม่ว่าจะเป็นแฝดพี่พี่เอิร์ธน้องพีและแฝดน้องน้องไอวาน้องอัญญาที่มาร่วมเซอร์ไพรส์ โดยเปิดเวทีด้วยคุณปีหรือน้องปีใหม่เอวรินเตชะนรงค์ที่มาพร้อมกับคุณแม่สวยหวานแอปทักษอรพักสุขเจริญที่มา train ลูกตั้งแต่รอบซ้อมยันรอบ run through โดยน้องปีใหม่เดินเปิดรันเวย์เป็นคนแรกนอกจากจะมีคนยายมาร่วมให้กำลังใจแล้วด้านคุณพ่อสงกรานต์เตชะนรงค์ก็มาเชียร์ลูกสาวคนเก่งเช่นกันรวมไปถึงปู่ไพวงษ์เตชะนรงค์ก็มาเซอร์ไพรส์หอบลูกโป่งพร้อมคำอวยพรให้หลานปีใหม่สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยช็อตถ่ายภาพรวมสองครอบครัว เรียกได้เลยว่าใครเห็นช็อตนี้ยิ้มกันแทบไม่หุบเลย โดยปู่ไพวงษ์ได้กล่าวอวยพรให้น้องปีใหม่และน้องๆคนอื่นเนื่องในวันเด็กแห่งชาติหลังจบโชว์ว่ามีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีและอวยพรให้เด็กๆทุกคนเติบโตเป็นเด็กที่มีคุณภาพให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อย่างมีความสุขให้โตเป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติโตไวๆนะครับ ค่าตัวพุ่งแพงยิ่งกว่าดาราอั๋นภูวนาถยังอึ้งหลังรู้ค่าตัวคัดแล่นพี่จอง เป็น2ยูทูบเบอร์ที่ดังและปังสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับคัดแล่นและพี่จองสองหนุ่มเกาหลีใต้ที่เรียนรู้ภาษาไทยและทำคลิปท่องเที่ยวที่ประเทศไทยจนในตอนนี้ยอดกด Subscribe YouTube ทะลุ 1 ล้านไปแล้ว ล่าสุดในรายการข่าวจบคนไม่จบอั๋นภูวนาถได้ออกมาเผยว่าค่าตัวทำคอนเทนต์2คนนี้1ล้านบาทไม่ใช่จ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะค่ามาออกรายการคำปากากล่าวว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเข้าใจว่าเขาเรียนภาษาไทยจากผู้หญิงมันเลยออกมาในลักษณะเขาเป็นชายแท้เป็นชายแท้ที่พูดภาษาไทยแบบผู้หญิงมาเลยน่ารักอั๋นภูวนาถกล่าวว่าน้องครีเอทีฟที่ทำงานด้วยกันเขาบอกว่าเป็นภาษากระเทยแต่เขาไม่รู้มันเลยน่ารัก หลุดเต็มเต็มตาเขาไปด้วยกัน หลุดเต็มเต็มลิซ่า blackpink กรีดเข้าไปช้อปปิ้งด้วยกัน แฟนๆของสองสาวเกิร์ลกรุ๊ปแห่งยุคสองวงอย่าง Blackpink และ Twice ออกอาการใจเต้นไม่เป็นสัมหลังมีการแชร์ภาพของสองสาวสมาชิกของวงกำลังทำกิจกรรมด้วยกันแบบสนิทสนม นั่นก็คือลิซ่าของ Blackpink และมีนะของ Twice ซึ่งถูกพบเห็นช้อปปิ้งด้วยกันที่ห้างหรูแห่งหนึ่งในเกาหลี เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอของทั้งสองสาวกลายเป็นไวรัลในทันที พร้อมกับที่ชาวเน็ตต่างมาคอมเมนต์ชมความน่ารักและมิตรภาพของสองสาว และมีชาวเน็ตบางรายเช่นกัน ที่ไถ่ถามว่าทั้งคู่ไปสนิทสนมกันตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ